Inside your bedroom, we stopped counting the days.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ตั๊กมิตซูตัวตึงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ตั๊กนะคะก็อยู่กับเจ้านะคะ Xpander Gt นะคะคันนี้นะคะจะเป็นรถ Xpander สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็สีนี้ก็จะดูแบบว่าสะอาดนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ตั๊กก็จะพามารีวิวนะคะว่าเราได้ทำการตกแต่งอะไรของรถคันนี้กันไปบ้างนะคะ รถคันนี้นะคะเราก็จะเตรียมส่งมอบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตั๊กติดตั้งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างนะคะ นี่เลยข้างบนก่อนนะคะ ขาดไม่ได้นะคะโลโก้ Xpander นะคะ ตัวนี้เราได้ทำการติดตั้งโลโก้สีดำเงานะคะนี่สวยๆหล่อๆเลยนะคะ เวลามองก็สวยเห็นแต่ไกล ส่วนด้านล่างของเรานะคะ เซลล์ตั๊กได้ติดตั้งนะคะกรอบป้ายนะคะ จะเป็นขอบแบบ เหมือนลาย Kevlar นะคะ ข้างล่างจะมีโลโก้ Ralliart นะคะ ของแท้มิตซูนะคะ ติดมาให้เลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างนี้นะคะ เซลล์ตั๊กก็ได้ทำการติดตั้งนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตนี้นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ มาพร้อมกับเส้นสายสีแดงนะคะ และโลโก้ของ Nexter นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นสเกิร์ตที่ได้รับความนิยมกันนะคะ ก็ตกแต่งออกมาแล้วก็ดูสวยดูเท่เลยนะคะ เดี๋ยวตั๊กพาไปดูด้านข้างกันว่าเราติดตั้งอะไรต่อค่ะ ส่วนรายการต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า signature ของเรานะคะ ตัวนี้เลยไฟนะคะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งพอใส่เข้าไปกับโคม T-shape แบบนี้ของรุ่น Gt นะคะ ก็ทำให้รถของเราเนี่ยค่ะ สว่างแล้วก็มองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ เวลาเปิดไฟหน้าตอนกลางคืนนะคะ ก็จะดูเข้ากันกับไฟ daylight ของตัวด้านบนตัวนี้นะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะคะ สวยงามมองเห็นชัดเจนนะคะ เวลาขับตอนกลางคืนนะคะ อย่ามาดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็เริ่มจากด้านบนกันก่อนเลยนะคะ เซลล์ตั๊กนะคะได้ทำการติดตั้งกันศาสตร์นะคะ จะปีคำว่า Xpander มาด้วยนะคะ แล้วก็ฟิล์มฟิล์มต้องบอกก่อนนะคะว่าเรารับประกันให้ถึง แปด ปีนะคะ แล้วก็ฟิล์มตรงนี้นะคะ มืดนอกสว่างในนะคะ นั่งอยู่ข้างในนี่คือมองเห็นชัดเจน แต่พอเราดูข้างนอกก็คือจะดูมืดนะคะ ป้องกันแสงแดดแสง ยู วี นะคะ อย่างนี้ก็คือได้ดีเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะมีตัวครอบมือจับหรือกันรอยนิ้วมือนะคะ จะเป็นลาย Kevlar มาให้นะคะ ก็เข้ากับป้ายทะเบียนนะคะ ตัวนี้พร้อมกับโลโก้ Xpander สีแดงมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ดูสวยๆ สปอร์ตนะคะ มาต่อกันด้านล่างเลยค่ะ เราได้ทำการติดตั้งนะคะ ชุดแต่งก็เป็นของ Nexter เหมือนเดิม ส่วนข้างๆเขาก็จะมีเส้นสายสีแดง สีดำตัดอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีโลโก้ตัวอักษร Nexter อยู่ตรงนี้นะคะ ดูแล้วก็เท่ไปอีกแบบนะคะ ของชุดแต่งตัว Nexter อ่ามาต่อกันเลยค่ะ signature อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ ว้าวหนึ่งสองสาม ว้าวเป็นไงล่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะคะเราก็ได้ทำการเปลี่ยนโช้คตัวนี้ให้ใหม่เลยนะคะถอดของเก่าแล้วก็เปลี่ยนของใหม่ให้นะคะตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะคะเพิ่มความแบบว่าหรูหรานะคะให้รถของเราเวลาถือของก็เปิดง่ายสะดวกสบายนะคะปิดก็ปิดผ่านประตูได้เลยนะคะหรือจะปิดผ่านรีโมทก็ได้นะคะตัวนี้หรือจะปิดผ่านข้างในก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านหลังของเรานะคะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ท้ายนะคะเวลาถอยจอดก็จะช่วยในเรื่องของเสียงนะคะเพราะว่ากล้องของเรามีอยู่แล้วจะไปออกหน้าจอด้านหน้าเดี๋ยวตั๊กพาไปดูส่วนเซ็นเซอร์ตรงนี้เราติดให้สองจุดกะระยะนะคะแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งของ Nexter เหมือนเดิมข้างบนจะเป็นสีดำด้านล่างก็จะมาพร้อมกับท่อคู่นะคะท่อจะเป็นแบบท่อเหลี่ยมนะคะตัวนี้ก็ดูสวยงามนะคะเวลาขับแบบ มีคันขับตามก็จะมองเห็นแบบหรูหรานะคะมาพร้อมกับโลโก้ Nexter นะคะ Auto Sport นะคะ ก็ลงตัวนะคะชุดแต่งตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวยังไงตักพาไปชมข้างหน้ากันต่อนะคะว่าเราได้ทำการติดตั้งอะไรให้ลูกค้าเพิ่มเติมไปบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อเลยนะคะ ผมพร้อมห้ามเป็นไงล่ะตัวนี้เราก็จะเพิ่มไฟหมอลำเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นไฟสองเท้านะคะไฟนี้นะคะช่วยเรื่องอะไรช่วยเวลาเราเปิดรถตอนกลางคืนนะคะเผื่อแบบว่าเราแบบมองไม่ค่อยเห็นหรือเราทำของหล่นนะคะหรือว่าเราจะเหยียบ เบรกเป็นคันเร่งคันเร่งเป็นเบรกอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เรามองเห็นแบบชัดเจนเวลาข้างล่างเผื่อมีเหรียญตกหรืออะไรตกก็สวยงามด้วยนะคะหาของได้ด้วยแล้วก็มาพร้อมกับ scuff plate เป็นแบบสองชั้นนะคะมาพร้อมกับโลโก้ Xpander ช่วยกันรอยเท้านะคะรอยฝุ่นต่างๆนะคะตรงนี้ก็ได้พรม หก ดี มาด้วยนะคะเป็นสีดำได้สีแดงนะคะก็โดนไฟสาดแล้วก็จะสวยนะคะในส่วนของตรงกลางนะคะก็จะเดี๋ยวเปิดหน้าจอให้ดูนะคะ หน้าจอของเรานะคะได้ทำการเปลี่ยนนะคะเป็นจอ Android นะคะจอของเราข้างหน้านะคะจะเป็นขนาดสิบนิ้วนะคะสามารถเปิดปิดหน้าจอนะคะเปิดวิทยุบลูทูธ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะหรือจะเป็นการ เปิดในส่วนของ YouTube ก็ได้นะคะลูกค้าก็แค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้าไปนะคะหรือลูกค้าจะดูแผนที่ก็ได้นะคะมีปุ่ม Home นะคะแล้วก็มี YouTube สามารถโหลดโปรแกรมลงมาได้นะคะตัวนี้ก็สิบนิ้วมองเห็นชัดเจนด้านล่างเรามาพร้อมกับตัว Quick Charge นะคะสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์เพิ่มได้หรือจะต่อตรงนี้ก็ได้นะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ที่เราได้ทำการแถมให้ลูกค้าข้างหลังก็มีนะ เดี๋ยวเซลล์ตั๊กพาไปดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะคะ เซลล์ตั๊กได้ทำการติดตั้งจอเพดานนะคะ จอนี้ก็เอาไว้ดูสำหรับคนที่นั่งข้างหลังหรือน้องๆหนูๆนะคะ ที่เขาชอบแบบดูการ์ตูนนี่จอขนาดใหญ่นะคะ สิบสาม นิ้วนะคะ ตรงนี้ โอเค แล้วก็เรานะคะ มันจะเชื่อมจากโปรแกรมด้านหน้าต่อออกมาด้านหลัง ก็คือจะลิงก์จากข้างหน้าค่ะ จอของเรานะคะก็จะลิงก์มาจากด้านหน้านะคะ ก็สามารถนะคะ ดูภาพก็คือเขาจะเปิดควบคุมจากจอด้านหน้ามาก่อน แล้วก็สะท้อนออกมาด้านหลัง ก็ให้น้องๆหนูๆดูได้เลย หรือจะเสียบแฟลชไดรฟ์ดูแยกก็ได้นะคะ เวลากลางคืนก็เปลี่ยนไฟได้ เปลี่ยนสีได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สะดวกสบายจอใหญ่นะคะ ตรงนี้ นี่มีโปรแกรมเลือกวิดีโอ ยู เอส บี เอส ดี card เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกอขนาดได้นะคะ ก็มีตั้งแต่ สิบ นิ้ว สิบสอง สิบสาม มาจนถึง สิบสี่ นิ้ว เปิดปิดก็ไม่ยากนะคะ แค่กดปุ่มปุ๊บ เดี๋ยวจอเขาจะ slope ลงมาเองนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็ถือว่านะคะ สวยแล้วก็ดูดีพรีเมียมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตั๊กพาไปดูโปรโมชั่นกันว่ารถคันนี้ใช้เงินเท่าไหร่แล้วก็ได้อะไรกันไปบ้างนะคะ เป็นไงกันบ้างคะลูกค้านะคะ ก็ตั๊กพาชมนะคะรถ Xpander Gt นะคะคันนี้ไปแล้วนะคะ ก็ถือว่านะคะ โดยรวมก็แต่งออกมาดูดีแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะ ก็ของของเรานะคะก็ที่ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ จะมีการรับประกันให้ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นของที่พรีเมียมนะคะเกรด A ให้แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากแต่งแบบแนวทางแบบนี้นะคะ หรือว่าชอบชุดแต่งลายไหนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามเซลล์ตั๊กได้นะคะ สอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นดอกเบี้ยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะตั๊กก็ขอฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องเพจ YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook ของเซลล์ตั๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์ตั๊กก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับเบอร์โทรนะคะ ด้านล่างนี้ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก ศูนย์ นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเซลล์ตั๊กจะพามารีวิวอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ